เข้าต้องทานเข้าเลย
ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ได้อยู่ ส่งไม่เป็นไรครับคุณหมอให้เลยครับส่งความห่วงใยนะครับสวัสดีครับวันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดเอายามามอบให้ครับสวัสดีครับ
ตอนแรกว่าคุณคุณไม่มาคนนี้
ครับเดี๋ยวผม
อันนี้ทำเพิ่มชั้นที่สองไว้เมื่อสองสามวันนี้เอง
สวัสดีครับ
น้ำเยอะนายก
อาจารย์สวัสดี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเขาออกไปก่อน
ครับ
ขอบใจนะคะ
ครับ
ลองคะลองไม่ชุด
กินข้าวหรือยังครับวันนี้ เอายังเลยเหรอ หลับโอ้
กินยาพาราไปหลับ
อ๋อเอาเรื่องอะไรถึงถึงถึงกินข้าว
ทั่วค่ะกินยาพาราแล้วก็ยาลง
อ่ะเก็บของก่อน หมอมาหมอมามา
บ้านโยกข้างใน
แต่คิดไอ้แกจะกินอะไรนะ
ใช่ตอนมันไม่ตกนะ
ตัวสูงด้วย
ต้องคานค่ะต้องคานนะคะ
ผมเลยผมเลยผมเลยป๊าบ
ตอนยังไงอยู่ครับแต่ละสีครับ
ผมเลยผมเลย รับได้ไหมครับ หมอปูหมอปู นะ หมอปูไหม นะ
มีอาการปวดเมื่อย อันนี้เอาไว้ ใช้ยาประจำบ้านนะครับ ยาแก้ปวด
เตรียมแอลกอฮอล์ด้วยครับ
ทางด้านสาธารณสุขนะครับ
ไหนน้ำเจ้าเก่า
โอ้โหเจ้าเก่าเลยเจ้าเดิมโอ้ ท่านผู้การตำรวจครับพยายาม ในวันนี้นะครับที่ได้มาบ้านคุณยายสุรินทร์อายุ แปดสิบสอง ปีนะครับ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของปัญหาทางสายตานะครับ เป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยทำให้ต้องเข้ามาดูแล ซึ่งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้ทางท่านนายกก็มาด้วยกันนะครับ แล้วก็ทางทีมงานของทางด้านสาธารณสุข แล้วก็ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาดูความเป็นอยู่ ซึ่งคุณยายสุรินทร์เนี่ยผมได้เข้ามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นระดับน้ำยังไม่สูงขนาดนี้ในครั้งนี้นี่ระดับน้ำสูงมากขึ้นนะครับ ก็ได้นำความห่วงใยของทางหน่วยงานราชการ แล้วก็ของทางพี่น้องได้มาให้กับทางคุณยายนะครับเอ่อเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ คุณยายก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้ ในการที่จะต้องดูเรื่องของการหุงหาอาหารนะครับ เพียงแต่ว่าได้ทราบข่าวว่าคุณยายอาจจะมีการปวดเมื่อยนะครับ ปวดปวดหัวตัวร้อนบ้าง แล้วก็มีการปวดเมื่อยร่างกาย วันนี้ทางสาธารณสุขก็ได้เอายามาให้ก็ทั้งยาแก้ปวด ยาแก้คัน แล้วก็เรื่องของยาที่แก้ปัญหาเรื่องของเหน็บชานะครับ อันนี้เอามาให้เป็นส่วนเพิ่มเติมนอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วครับ
ครับ